สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่สิบสองเนาะค่ะเนาะ จะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาในงวดวันที่สิบสามคือพรุ่งนี้นะคะ มื้ออื่นวันจันทร์ที่สิบสามเนาะค่ะลาวพัฒนาก็จะออกแนวทางจะเป็นของเลขมีที่มา แล้วก็บวกกับเซียนหนุ่มเนาะ ที่สองตัวมาตัวตัววิ่งตัวรูดของเอ่อเลขมีที่มาเข่าทั้งบนทั้งล่างสองตัวมาสองตัวเนาะค่ะเนาะแล้วก็ของเซียนหนุ่มก็ถือว่ายังไม่หลุด ยังเข้าทางอุบลอีกเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเป็นแฟนคลับของเซียนหนุ่มทางอุบลเนาะเข้าไปที่ศูนย์แปดแปดศูนย์เต็มๆพ่อแม่พี่น้องอะจับตามองจังใดก็กราบขอบคุญขอบคุณ เลขมีที่มาแล้วก็เซียนหนุ่มนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเด้อกระเด้อแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เขามาติดตามชมบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเลขดีกว่าเนาะค่ะเนาะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของสองเซียนดังพ่อแม่พี่น้องที่ เอฟ ซี รอคอยเนาะ สองเซียนปะทะกัน จะเป็นเลขมีที่มาแล้วก็เซียนหนุ่ม เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง มีผู้ใดใดตัววิ่งตัวรูดเพิ่นบ่เนาะถ้าสายแลนนี่ ขยันแลนนี่บ่พลาดเลยนะเนาะเพราะว่าของเพิ่นชนกันทีหนึ่งนะ คันสายแลนนี่บ่พลาดเลย จับคู่ให้ เกินไปเนาะให้หนึ่งห้าออกหนึ่งสาม ให้เก้าห้าออกเก้าสาม ของเลขมีที่มา เข้าทั้งบนและล่างตัววิ่งตัวรูดของเซียนหนุ่มเข้าไปที่หนึ่งตัวรูดนะคะตัววิ่งคันผู้ใดมักแลนเนาะ ให้ให้สูงเกินไปพ่อแม่พี่น้องให้หนึ่งหนึ่งเก้าออกหนึ่งสาม แล้วก็เก้าสามบนเนาะ แต่ ศูนย์แปด ของทางอุบลเป็นจังใดมานบอแฟนคลับที่เหนียวแน่นรักเดียวใจเดียวที่เหนียวแน่นกับเซียนหนุ่ม มานบอค่ะทางอุบลมานบออันทางอุบลทางยโสเนาะทางมุกนาหาร ว่าสั่นเพื่อนว่าสิเอาสองตัวหนานี่เป็นลางพ่อแม่พี่น้อง ทางเฮาบ่เป็นหยังทางอื่นบ่เป็นหยังบ่รู้เนาะแต่ว่าทางทางของหนองบัวลำพูอุดรธานี อ่าหลาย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 ๆเขตหลายๆ อำเภอตำบล จังหวัดสิเป็นสามตัวท้าย แล้วก็สองตัว สี่ตัวท้ายนี่จะเป็นบนล่างเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาทางใดเป็นจังใด เว้ามาเรามาสู่กันฟังในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ที่แน่ๆทางอุบลเพิ่นบอกมาเพิ่นมี เพิ่นเอาสองตัวหน้าเป็นลาง ทางอุบลแล้วก็ทางยโสหนองหานไปประมาณนี้ละพ่อแม่พี่น้องอ้าวผู้ใดใดก็ดีใจนำคันบ่ท่านใดบ่ท่านปังมาติดตามชมไปพร้อมๆกันบ่สายหนังตัวอย่างเด้อ ของเลขมีที่มากับเลข ของเซียนหนุ่มสิให้เบิ่งไปเลยได้อพ่อแม่พี่น้องว่าของไผเป็นจังใดเนาะมาติดตามชมบาทนี่เบิ่งของเลขมีที่มาก่อน เพราะว่าของเพิ่นเขาบนล่างเด้ ตัวรูดเพิ่น ตัวรูดเพิ่นเนาะเขาบนล่างเนาะเอาเอาเบิ่งของเลขมีที่มาก่อน มาดามกะบาสิบเอาออกดอกพ่อแม่พี่น้องอ่ะมาเบิ่งเลขมีที่มาก่อนบาดนี้ว่าของเพิ่นสิเป็นจังใด เอาทับกันไปไว้บาดนี้สิได้แคปหน้าจอไปพร้อมๆกันเด้บัดรุ่น เทิงของเลขมีที่มาแล้วก็ของเซียนหนุ่มเนาะ สิให้แคปหน้าจอไปพร้อมๆกันอยู่พ่อแม่พี่น้องแต่ตอนนี้มาดูก่อนว่าของเลขมีที่มาให้ตัวไหนยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ เลขมีที่มาเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งวันจันทร์ที่จะถึงเด้อค่ะมื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะ โอ้เป็นวันอาทิตย์เอาลงมือลงเว้นไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ เลขมีที่มาให้มารูดหนึ่งกับสามสองตัวหกหาง หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สามเจ็ดสามแปดสามเก้าเบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสามตัวสี่หางก็จะมีหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามแปดหนึ่งสามเก้าหนึ่งหนึ่งสามเด้อค่ะ สองตัวเน้นสี่หาง หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สามเจ็ดสามแปดสามตัวเน้นสองหาง หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามแปดเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องเอาไว้พิจารณาเนาะเผื่อจะเข้าจะปังเอาถ้าบ่เข้าบ่ปังก็ขอโทษขออภัยแทนเพิ่นเนาะ ทีนี้เฮาก็มาเบิ่งของเซียนหนุ่มเนาะ ว่าของเซียนหนุ่มเพิ่นสิให้ตัวใดเนาะ เอาเตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าผู้ใดติดตามของเซียนหนุ่ม เตรียมตัวแคปหน้าจอ ของเซียนหนุ่มก็ถือว่ายังไม่หลุดแล้วแฟนคลับก็ยังรักเดียวใจเดียวที่เหนียวแน่น ยังติดตามกันอยู่ตลอดขอเซียนหนุ่มแน่เพิ่นว่าเนาะเอาลงให้ตามคำขอพ่อแม่พี่น้อง สองเซียนประชันกัน สูสีดูดีกันมาตลอดตั้งแต่เปิดช่องมาเซียนหนุ่มกับเลขมีที่มา อยู่ในเจ็ดเซียนดังเด้อพ่อแม่พี่น้องอ่ะแคปหน้าจอของเซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนานี่ของมือนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อของวันที่ สิบสามนะคะ เซียนหนุ่มให้มารูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งวันจันทร์ที่จะถึงนะคะลงให้ก่อนหนึ่งวัน สี่กับหกสองตัวหกหาง สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง หกศูนย์หกหนึ่งหกสอง เบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่หกหกสามตัวสี่หางก็จะมีสี่ หกศูนย์สี่หกหนึ่งสี่หกสอง สี่สี่หก สองตัวเน้นสี่หาง สี่ศูนย์สี่สอง หกศูนย์หกสอง สามตัวเน้นสองหางสี่หกศูนย์สี่หกสองเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของ เซียนหนุ่มวันนี้เนาะ แล้วเข้ามาแคปหน้าจอไปพร้อมๆกันว่าของเซียนหนุ่ม กับ เลขมีที่มาจะให้ตัวไหน จะมีตัวใดที่ตรงกันเนาะ อ่ะมาติดตามชมไปพร้อมๆกัน ใส่แคปหน้าจอพร้อมกันได้บัดนี้พ่อแม่พี่น้อง นี่จะเป็นของเลขมีที่มา นี่จะเป็นของเลขเซียนหนุ่มในงวดวันที่สามเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องมีตัวใดที่ตรงกันบ่คะ มีตัวไหนที่เหมือนกันไหมมือนี้มาคนละมุมเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มือนี้ต่างคนต่างมาเลยเด้อค่ะบ่มีตัวชนเด้นี่แม่นบ่ ไม่มีตัวชน วิ่งรูดคนละอย่างเลยคนละตัวเลยพ่อแม่พี่น้อง ของเลขมีที่มาตัววิ่งตัวรูดหนึ่งกับสาม ของเซียนหนุ่มสี่กับหก เอา ว่าจังใดบาทนี่ มักน้ำเบินบ่มักตัวใดแคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอของเลขมีที่มา หนึ่งกับสามตัววิ่งตัวรูด มาดามอ่านให้อีกรอบนึงเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสำหรับผู้แคปบ่เป็นเนาะ เลขมีที่มาตัววิ่งตัวรูดหนึ่งกับสามสองตัวหกหางหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสามเจ็ดสามแปดสามเก้า เบิ้ลจะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสามตัวสี่หางก็จะมีหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามแปดหนึ่งสามเก้าหนึ่งหนึ่งสามนะคะเลขมีที่มา สองตัวเน้นสี่หางหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสามเจ็ดสามแปดสามตัวเน้นสองหางหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามแปดเด้อค่ะ แล้วก็ของเซียนหนุ่ม วันนี้ของเซียนหนุ่มเด้อพ่อแม่พี่น้องเขียนค่ะเขียนเซียนหนุ่มวิ่ง รูดบนล่างลาวพัฒนาสี่กับหกสองตัวหกหาง สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองหกศูนย์หกหนึ่งหกสอง เบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่หกหก สามตัวสี่หาง สี่หกศูนย์สี่หกสองสี่หก สี่หกหนึ่งเนาะสี่หกศูนย์ สี่หกสอง สี่หกหนึ่ง สี่หกสอง แล้วก็สี่สี่หก สองตัวเน้นสี่หาง สี่ศูนย์ สี่สอง หกศูนย์ หกสอง สามตัวเน้นสองหาง สี่หกศูนย์ สี่หกสอง นะคะ เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาแล้วก็เซียนหนุ่มเนาะจังได้กกราบขอบบุญขอบคุณ เลขมีที่มาเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ เลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ ของเลขลับนางฟ้าที่เข้าไปตัวเน้นตัวจอสามเก้าเนาะเพื่อนพี่น้อง เข้าไปติดตามชมได้เด้อค่ะ ลงคลิปให้แล้วเนาะ แล้วก็ของเลขล็อกกิ๊กสองงวดติดๆลงคลิปให้แล้วเข้าไปติดตามชมได้เด้อค่ะเด้อ แล้วก็เดี๋ยวมาดามจะลงรัฐบาลไทยเนาะวันนี้เนาะ มาดามจะต่อด้วยรัฐบาลไทยในคลิปต่อไปนะคะ จะเป็นของรัฐบาลไทยจะเป็นของของอัน ของอปอยเปียดที่เข้าไปหนึ่งหาเนาะค่ะเนาะแล้วก็ของบอพาโชคที่ให้บนออกล่างที่ที่ให้ล่างขึ้นบนเนาะ เดี๋ยวมาดามจัดลงให้เนาะค่ะเนาะอ่ะคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะลาวพัฒนาคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ